สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ปลายปีโชคก้อนใหญ่ ชาวราศีธนู เปิดดวงระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม 2566 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนู ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคมนะคะ เรียกได้ว่าชาวธนูมีโอกาสจะได้เจอกับความท้าทายใหม่ๆมากมายเลยค่ะ โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป จะมีบทพิสูจน์ที่ต้องฝ่าฟันหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันในสายงานที่ค่อนข้างสูง งานที่จะเข้ามาอย่างล้นมือ และภาระที่ต้องรับผิดชอบกองโต เรียกได้ว่าทำเอาชาวราศีธนูต้องปาดเหงื่อไปหลายหนอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าชาวธนูมีความมุ่งมั่น ไม่รีบถอดใจไปซะก่อน ก็มีหวังที่จะได้พบกับความสำเร็จในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ชาวราศีธนูยังมีโอกาสได้เดินทางบ่อยๆ หรือจะเรียกว่าชีพจรลงเท้าเลยก็ว่าได้ค่ะ จะมีโอกาสได้ทำงานที่ต้องอาศัยการเดินทาง แล้วยิ่งใครที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อทางไกล ขอบอกเลยว่าโอกาสประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ส่วนชาวธนูที่ยังว่างงานอยู่ ให้เตรียมหาชุดไปทำงานใหม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ามีโอกาสได้งานตามที่หวังเอาไว้แล้วนะคะ เรื่องการเงินก็ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับท่านที่เกิดราศีธนูค่ะ เพราะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ชาวธนูจะสามารถจับจ่ายใช้สอยได้อย่างคล่องมือมากขึ้น มีรายได้เสริมจากช่องทางการหาเงินใหม่ๆ มีโอกาสที่ชาวธนูจะลงทุน หรือว่าต่อยอดธุรกิจ นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้โชคได้ลาภอีกต่างหากนะคะ ส่วนลาภจะเป็นลาภเล็กลาภใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับ ทำบุญที่ท่านได้สะสมมาแล้วนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ชาวธนูขยันเก็บทำบุญมาตลอด ช่วงปลายปีนี้ก็มีแววว่าจะได้เงินก้อนใหญ่มาครอบครองด้วยล่ะค่ะ สำหรับชาวธนูท่านไหนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ด้วยความที่ชาวธนูเป็นคนเนื้อหอม เลยอาจทำให้มีคนเข้ามาหา ทางที่ชาวธนูก็มีเจ้าของอยู่แล้ว ดังนั้นต้องวางตัวให้ดีๆค่ะ แสดงสถานะให้ชัดเจน พูดคุยกับคนของเราให้เข้าใจกัน แล้วความสัมพันธ์จะเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ สำหรับชาวธนูท่านไหนที่ยังโสดอยู่ ก็มีโอกาสได้พบเจอกับคนใหม่ๆ ที่จะทำให้หัวใจเต้นรัว ส่วนใครที่กำลังมีคนที่แอบชอบอยู่ มีโอกาสสมหวังค่อนข้างน้อย แต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ ขอเพียงแค่คนโสดราศีธนูปล่อยใจให้สบาย แล้วลองออกไปในที่ใหม่ๆบ้าง ก็จะได้เจอกับพรหมลิขิตที่ลิขิตท่านให้มาได้พบเจอคู่แล้วนะคะ ทีนี้มาส่งท้ายกันที่เคล็ดลับเสริมดวงกันค่ะ แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญถวายเทียนหรือว่าหลอดไฟ การเติมน้ำมันตะเกียง อานิสงส์เหล่านี้จะส่งผลให้ชาวธนู เป็นคนมีสติปัญญาดี มีไอเดียในการคิดงานใหม่ๆ แล้วก็สมหวังในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนู ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนธันวาคม 2566 นี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ